คุณเชื่อหรือไม่ ว่าในจังหวัดเชียงใหม่ยังมีรถสองแถวอยู่คันหนึ่ง ที่ผู้โดยสารขึ้นไปแล้ว แต่เวลาลงรถกลับมา เขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรื่องนี้ถูกเล่าต่อๆกันในกลุ่มคนขับรถสองแถวแดง แถวเชิงดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ครับ ว่ากันว่า หลังเที่ยงคืนจะมีรถสองแถวแดงคันเก่าๆคันหนึ่ง สีซีด เครื่องยนต์เงียบผิดปกติ จอดรออยู่ตรงถนนศรีวิชัยทางขึ้นดอย มันจะรับเฉพาะนักท่องเที่ยวที่หลงทางเพื่อไปทัวร์ที่ไหนสักแห่ง คืนหนึ่ง มีนักท่องเที่ยวสามคนขึ้นรถเพราะคิดว่าเป็นรอบดึกพิเศษ คนขับไม่พูดจา ไม่หันหน้ากลับมามอง กระจกหน้าสะท้อนแต่ความมืดมิดในห้องคนขับ รถแล่นขึ้นดอย แต่ไม่ผ่านวัดพระธาตุดอยสุเทพ ไม่ผ่านโค้งปกติที่น่าจะผ่าน สองข้างทางกลายเป็นป่ามืดๆ บ้านไม้เก่าๆ มีผู้คนยืนมองนิ่งๆ ตามรายทาง เสียงในรถเงียบ แต่ทุกคนได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนมีคนนั่งเบียดอยู่ข้างหลัง รุ่งเช้า มีคนพบทั้งสามคนนั่งอยู่ริมถนนใกล้ด่านตรวจเชิงดอยสุเทพ ร่างกายปกติ แต่สายตาว่างเปล่า พูดคำเดียวซ้ำๆว่า เราแค่ไปเที่ยว แต่เขาไม่ยอมให้กลับมา หลังจากนั้น ทั้งสามคนกลายเป็นผู้ป่วยจิตเวชไม่สามารถเล่าเส้นทางที่ไปได้จำได้แค่ว่า ขึ้นรถสองแถวไป แต่ไม่รู้ว่าไปที่ไหนมาบ้าง รถแดงคันนั้นยังคงขับวนรับผู้โดยสารอยู่ทุกคืน หรือจริงๆ แล้ว รถสองแถวคันนั้นไม่ใช่รถท่องเที่ยว แต่เป็นรถรับวิญญาณ และคนที่กลับมาได้ จะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป
ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe คอมเมนต์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเรื่องเล่าต่อๆไป ขอบคุณครับ